มาจ้ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คฤหาสน์หรูของพี่จ้ะ
คฤหาสน์บ้าอะไรนี่มันรังหนูชัดๆไหนพี่บอกว่าพี่เป็นเศรษฐีพันล้านไง
เออ ใช่จ้ะพลอย พี่เคยเป็นเศรษฐีพันล้าน แต่ว่า ตอนนี้พี่ล้มละลายอ่ะ พี่ก็เลยหมดตัวเลย ก็เหลือแต่บ้านหลังเนี้ย ที่เป็นชื่อของแม่พี่อะจ้ะ
อีพี่การนี่เหรอแม่พี่ อี ฉี่แตกด้วยอ่ะ เหม็นยังกับฉี่หมา
เออ แม่ขอโทษนะจ๊ะ ขอโทษจ้ะ คือ แม่อั้นไม่ได้อะจ้ะ
มาค่าศึกแตกอะไรตอนนี้วะ พลอยจ๊ะ เดี๋ยวพี่ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะพี่ฝากพลอยดูแลแม่ต่อด้วยฝากเช็ดด้วยนะไม่ไหวแล้วฝากหน่อยพลอยโอ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเดี๋ยว
โอ๊ยไม่ไหวแล้ว
ฉันไม่ทำหรอกนะ
หนูพลอย ช่วยแม่หน่อยสิ แม่เหนียวไปหมดแล้วลูก
เหนียวตัวนั่นเหรอ ได้ มือแขนก็ไม่ได้ด้วยดิ วันหลังก็ทำความสะอาดเองนะ ฉันเป็นลูกสะใภ้ไม่ใช่อีค่ะ ฉันอุตส่าห์วาดฝันว่าจะได้อยู่คฤหาสน์หลังใหญ่ แต่ฉันต้องมาอยู่กระท่อมโง่ๆเนี่ยนะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ย พลอย
พี่อาม
เป็นไรจ๊ะ
คือ แม่พี่อะค่ะเขาไม่ยอมให้หนูทำความสะอาดให้ พอหนูจะทำเขาก็ผลักหนูตีหนูจนเจ็บไปหมดเลยค่ะพี่อาม
ใช่ปะไหนตรงไหน แม่ครับ พลอยเขาเพิ่งเข้ามาเป็นสะใภ้บ้านเรานะครับ แม่ช่วยใจดีกับพลอยหน่อยสิครับ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะลูก
พี่อามคะ แม่เขารังเกียจหนูค่ะ เขาบอกว่าหนูว่าเห็นแก่เงิน
เออ ป่ะพลอยงั้นไปพักก่อนนะ ป่ะ
ค่ะ
ลุกไหวไหม
อาม อาม อามอาม
คนเคยรวยระดับพันล้านมันก็ต้องมีเงินทองหลงเหลือไว้บ้างสิวะ เฮ้ย โฉนดที่ดิน แต่เนื้อที่กระจึงเดียวจะขายได้ถึงล้านไหมเนี่ย
ทำอะไรอยู่เหรอจ๊ะลูก
แกยุ่งอะไรด้วย แล้วฉันบอกแกกี่รอบแล้วว่าให้เรียกฉันคุณพลอยเรียกใหม่เดี๋ยวนี้
แต่แม่เอ็นดูหนูเหมือนลูกแท้ๆเลยนะ
ฉันสั่ง ให้แกเรียกใหม่พูดสิคุณพลอย
เจ็บ
พูดสิ
ขอโทษค่ะคุณพลอย
ในเมื่อลูกชายแก ไม่มีปัญญาจ้างคนใช้ นั้นแกก็เป็นขี้ข้าฉันแล้วก็ทำตามคำสั่งฉันทุกอย่างเข้าใจไหม อืม เอาเนี่ยไปซัก อ๋อ แล้วก็ไอ้นี่ด้วย
ได้ค่ะ
รู้แล้วก็ไปสินั่งบื้ออยู่ทำไมฮะ
เฮ้ย ทางนี้
อ่ะพี่ ได้มาแค่นี้แหละพี่ไออาร์มันล้มละลายอ่ะมันโดนยึดทรัพย์ไปหมดเลย
ฮะ และแค่นี้ นี่กูขายกระต๊อบได้มากกว่านี้หรือมั้ง
เอาหน้าก็ยังดีกว่าไม่ได้สักบาทพี่ก็ตั้งราคาสูงๆไว้ก่อนแล้วก็หลอกเขาว่าใกล้ถนนติดห้างเดี๋ยวก็มีคนหลงมาซื้อเองแหละ
เออรู้แล้วนะ กูอาบน้ำร้อนก่อนมึง แล้วไอ้เรื่องสินสอดอะว่าไงบ้าง
มันเพิ่งสารภาพกับฉันอะว่ามันซื้อมาจากสำเพ็งพูดแล้วฉันยังอารมณ์เสียอยู่เลยเนี่ย
อะไรวะ ถ้ากูรู้อย่างนี้นะกูไม่ให้มึงแต่งงานกับมันหรอก เสียเวลาชิบหาย
โอ๊ยตายยากจริงๆเลย ฮัลโหลพี่
พี่หาลู่ทางทำธุรกิจใหม่ได้แล้วนะพลอย
ธุรกิจใหม่
ใช่จ้ะ พลอยมาหาพี่หน่อยสิ
จ้ะเดี๋ยวฉันไปเดี๋ยวนี้แหละ พี่ไออาร์มันโทรมาว่ามันกำลังจะทำธุรกิจใหม่ฉันว่ามันต้องกลับไปรวยแน่ๆเดี๋ยวไงฉันกลับไปก่อนนะจ๊ะ
เออเออรีบไปยังไงบอกพี่ด้วยล่ะ
จ้ะ
กูขายคอกวัวได้มากกว่านี้หรือมั้ง
ร้อนจัง พี่ ธุรกิจใหม่อะไรของพี่เนี่ยทำไมถึงเรียกฉันมาที่ทุ่งนา หรือว่าส่งออกข้าวเหรอ
นี่ไง ธุรกิจรับจ้างตัดหญ้าพลอย
ฮะ โอ๊ย นี่พี่เคยเป็นนักธุรกิจพันล้านอะคิดอะไรที่มันดีกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอ
โอ้ยพลอย ตอนเนี้ยทำอะไรได้ก็ทำไปก่อน เราจะได้มีเงินซื้อข้าวเย็นนี่ไง มา
โอ๊ย แดดก็ร้อนหญ้าก็คันน่ะ พี่อยากเล็มหญ้าเหมือนควายก็เชิญทำมันคนเดียวเลยฉันไม่ทำ
ลำพังเงินพี่แค่ตัดหญ้าคนเดียวน่ะเงินมันจะไม่พอซื้อข้าวเย็นนี้อยู่แล้ว หรือว่า พลอยอยากกินหญ้าแทนข้าว เหมือนไอ้ตัวนั้นอ่ะนู่น เร็ว
โอ๊ย
เร็วช่วยช่วยกันเอา
ก็ได้จะช่วยพี่ทำก็ได้ อืมคัน
เอาเดี๋ยวไม่เสร็จนะเย็นๆเนี่ยเร็ว
ใช้ฉันตัดหญ้ายังไม่พอยังให้ฉันเอาหญ้ามาตากขายอีกอีผัวแห่งซวย
อ้าวหนูพลอย เออ คุณพลอยไปไหนมาคะ
ก็ไปรับจ้างตัดหญ้าเอาเงินไปซื้อข้าวไง มันไร้ประโยชน์ เกาะลูกกินแล้วก็ลำบากมาถึงฉันเนี่ย
ฉันขอโทษนะคะที่ช่วยอะไรไม่ได้เลย แต่เดี๋ยวฉันจะไปเอาน้ำเย็นๆมาให้นะคะ
น้ำบาดาลตากแดด ฉันไม่กิน ลูกชายแกเนี่ย มันใช้ฉันดีนักใช่ไหม งั้นแกก็กินเข้าไป
เอาข้าวของพวกแก ออกไปให้หมด เพราะว่าบ้านและที่ดินผืนนี้ เป็นของคุณเอมี่แล้วเว้ย
ฉันขอร้องอ่ะแล้วฉันกับลูกจะไปอยู่ที่ไหนสงสารฉันเถอะ
ก็เรื่องของมึงสิวะ หยุดแหกปากด้วยนะไม่งั้นเนี่ยโดนแน่ แกอยากโดน
พี่พี่มิงเหลียน แม่แม่เจ็บตรงไหนไหม พี่มิงเหลียนทำไมพี่ถึงทำแบบนี้ นี่พี่กล้าบุกรุกมาทำร้ายแม่ฉันในบ้านเหรอฉันไปทำอะไรให้
บุกลุกอะไรกันวะ พวกแกสองคนต่างหากที่บุกลุก
ใช่ เพราะว่าที่นี่เนี่ย เป็นของฉันแล้ว
เฮ้ย ทำไม โฉนดที่ดินฉันเนี่ย ถึงไม่อยู่ในมือเธอได้เรา
ฉันเป็นคนขายเองแหละ
พลอย ทำไมพลอยถึงทำแบบเนี้ย พลอยก็รู้นี่ว่าที่ดินกับบ้านหลังเนี้ย มันเป็นทรัพย์สมบัติชิ้นสุดท้ายที่พี่มีนะ
ก็ตอนที่ฉันแต่งงานกับแกอะเพราะว่าแกเป็นเศรษฐี ไม่ใช่ยาจก ที่นอนอยู่ในกระต๊อบ แล้วก็ยังมีแม่พิการที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้มาเป็นภาระแบบนี้นี่
พี่ไม่คิดเลยนะ พี่คิดว่า พลอยจะรักพี่มาก และจะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันเนี่ย
ร่วมสุขเหรอ ทุย มีแต่ทุกข์ ในเมื่อแกไม่เหลืออะไรแล้ว เหลือแต่ตัว เราก็หย่ากัน
ลูกอาม อย่าอย่าไปให้จบเลยลูกยังมีผู้หญิงดีๆมีให้เลือกตั้งเยอะแยะ
เลือกกันเหรอ คนแบบนี้นะใครจะเอาทำพันวะ
อ่ะ
หมดหน้าที่ของฉันแล้วค่ะ นี่ของของคุณฉันคืนให้นะคะ
ขอบคุณครับคุณเลขา
ขอตัวก่อนค่ะ
เลขาเหรอ
นี่ รู้จักกันเหรอ
ใช่สิ ฉันจะบอกให้อาบุญนะ ที่จริงฉันไม่ได้ล้มละลายหรอก แต่นี่คือแผนของฉัน ที่อยากจะรู้ ว่าแก กับพี่ชายแกน่ะ จะเข้ามาปอกลอกฉันไง
พี่เห็นทองที่อยู่ในพานโคตรเยอะเหรอพลอย
มันก็แน่นอนสิพี่ กว่าฉันจะใช้มารยาหญิงอ่อยมันมาได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ คอยดู ฉันจะปอกลอกมันให้หมดตัวเลย
อยู่ไหนนะพลอย
แล้วเราสองคนพี่น้องเนี่ยก็จะได้เป็นเศรษฐีพันล้าน
ดีมากน้องพี่สมแล้วที่พี่เนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก เราสองคนก็จะรวยกันแล้ว
รวยรวย
ก็นึกว่ารักกันจริง ที่แท้ก็หลอกลวงกัน พลอยนะพลอย
แกก็เลย หลอกให้ฉันมาลำบากอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่ เพื่อฉันจะได้เห็นท่าแท้ของเธอทั้งเรื่องเงิน แล้วก็แม่ฉัน
โอ๊ยทะเลาะอะไรกันเนี่ย เมื่อยนั่งอยู่ตั้งนานเนี่ย
แกไม่ได้พิการเหรอ
ก็ใช่น่ะสินางโง่ ที่ฉันยอมให้แกโขกสับตั้งแต่แรกเนี่ยก็เพราะว่าคุณอามเขาจ้างฉันมาแพงด้วย ไม่อย่างนั้นน่ะแกโดนฝ่ามืออรหันต์ฉันตั้งแต่แรกแล้ว
จ้างเหรอ ไม่ใช่แม่ของพี่หรอกเหรอ
แม่ปลอม
เก็ตไหม อามอามลูกแม่
นี่ครับป้าค่าน้ำตา
แหม งานหนักมากเลยนะคะเนี่ยตั้งแต่ป้ารับงานแสดงมาไม่เคยเจอนางร้ายคนไหนชั่วเท่ากับภรรยาคุณเลย โขกสับแม่ผัวตั้งแต่วันแรก
อดทนหน่อยนะครับป้า เพราะว่าหลังจากเนี้ยป้าโดนศึกใหญ่แน่ๆยังไง ผมจะเพิ่มเงินให้นะครับ
ไม่เกี่ยงงาน ไม่ยากจน ป้าทนได้ คุณอามคะคุณอาม
วันนี้โดนอะไรบ้างครับป้า
ป้าเห็นเมียคุณขโมยโฉนดที่ดินไปด้วยค่ะป้าว่าต้องเอาไปขายแน่ๆเลย
ผมตั้งใจซ่อนให้หายง่ายเองละครับ แสดงว่าตอนนี้แผนเราสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ
ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะยังมาถอดกางเกงในต่อหน้าป้าแล้วก็ใช้เท้าเขวี้ยงใส่ป้านิสัยแย่กูไม่กลับแบบเนี้ยเลิกเถอะนะคะ
อีกไม่นานหรอกครับป้า เฮ้ย
ยัดมาได้คนนะไม่ใช่ควาย
ป้า ขอโทษนะ ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าพลอยมันจะทำขนาดเนี้ย
ผู้หญิงพันนั้นน่ะมากกว่านี้ก็ทำได้ค่ะ
ป้า นี่ ไปหาอะไรกินเพื่อจะได้ล้างปากสักหน่อย
ขอบใจจ้ะ
โถ่นางโง่มันต้มตั้งนานยังไม่รู้แถมยังเสียรู้มันอีกอืมเสียเวลากูหมด
พี่เหมียนจะไปไหนรอด้วยสิ
ปล่อยกู หลังจากนี้ทางใครทางมัน
พี่เหมียน
เฮ้ย มาเรียกกู
พี่จะทิ้งฉันอย่างนี้ไม่ได้นะฉันเป็นน้องพี่นะพี่เหมียน
ที่มันไปแบบนั้นก็ถูกแล้ว
เพราะว่าเงินค่าที่ดินอยู่ที่มันหมดเลย พลอย จะบอกอะไรให้นะ พลอยกำลังโดนมันหลอกใช้อยู่
สะใจจริงโว้ย เวรกรรมนี่ติดจรวดจริงๆคิดจะปอกลอกคนอื่นสุดท้ายก็โดนซะเองจนไม่เหลืออะไร แม้แต่พี่น้องที่คานตามกันมาก็ชิ่งเอาเงินไปจนหมด
ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหม
มันก็สมควรแล้วล่ะที่พลอยต้องเจอแบบเนี้ยถ้าพลอยไม่ใช้ความรักแล้วก็ความไว้ใจของพี่ มันหลอกเอาเงิน เพื่อสนองความโลภของพลอยอ่ะ พลอยก็คงไม่เจอจุดจบแบบนี้หรอก
ไม่พี่พี่อย่าทิ้งฉันนะฉันไม่รักพี่แล้ว
ถึงเวลากินหญ้าเองแล้วไอ้ทุย